สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะเจ๊จะพามาชมกับรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นรุ่นหัวเดี่ยว แต่แต่งไม่ธรรมดามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ เชิญเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบว่าดุดันนะคะ เอามาแต่งแบบเป็นรุ่น standard นะคะแต่เป็นรุ่นหัวเดี่ยวนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็น STD หัวเดี่ยวนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะเป็นรุ่น สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แต่เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ มาชมการตกแต่งสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นชุดกับเดียวกับ Raptor เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เปลี่ยนใส่เป็น Raptor เลยว่างั้นเถอะ ถ้าเกิดว่าถ้าเจ๊ไม่บอกรุ่นนะ ลูกค้าจะไม่ทราบเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนึกว่าเป็นรุ่น Raptor ใช่ไหมไม่ใช่เลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่ใส่คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋ว สาม จุดให้นั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะคันนี้นะคะก็ใส่เป็นของ Raptor นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้ก็ได้แปลงนะคะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นไฟกลางวันนั่นเองนะ เห็นไหมคะ จะมีไฟ แอล อี ดี รอบเลยนะ ปกติแล้วคันนี้จะเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวไฟแบบฮาโลเจนธรรมดานะ แต่ลูกค้าอยากอัปเกรดไง อยากอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นของตัว Raptor ก็เลยเปลี่ยนในเรื่องของตัวโคมไฟทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟ Matrix อย่างที่บอกค่ะ เป็นลูกแก้วเป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ย เราก็ใส่เป็นชุดตัวคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นชุดเดียวกันกับตัว Raptor นั่นเองค่ะ มาเป็นทั้งชุดของเขาเลยนะคะ เป็นคิ้วล้อพื้นเรียบขนาด หก นิ้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เราใส่เป็นแม็ก คันนี้นะคะใส่เป็นแม็กขอบ สิบแปด ให้นั่นเองนะคะ เป็นแม็กของซูแม็กนะเอ้ยเป็นยางของซูแม็กนะคะ แล้วก็เป็นยาง all terrain ตัวลายแม็กเนี่ยจะเป็นตัวลายก้านตัว Y นะคะ เป็นลายก้านสีดำเงานะคะ เป็นของแวมไพร์นั่นเองนะคะ ลายแม็กเนาะ แล้วก็ล้อล้อยางเนี่ยจะเป็นแบบ all terrain อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Euro Five แล้วนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวตรงแก้มด้านข้างเนี่ยจะไม่มีคำว่าเทอร์โบแล้วนะคะ หูกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านให้นั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้นั่นเองค่ะ มือจับประตูนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวราวด้านข้าง เอาไว้รัดสิ่งของรัดเชือกนู่นนี่นั่นได้เป็นอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกาบครอบฝาท้ายเนี่ยใส่มาให้ทุกรุ่นแล้วถ้าเป็น NEXTGEN นะคะ ในส่วนของตัวกาบครอบฝาท้ายนะคะ ฟอร์ดเขายังเจาะในเรื่องของรูนะคะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ใส่ในเรื่องของตัว ลูกค้าอยากจะติดพวกอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น roll bar หรือเป็นคอกสามารถเปิดแค่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะตัวนี้ก็แกะออกมาแล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมได้เลยค่ะเนาะตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นแบบ pop-up นะคะเติมน้ำมันดีเซลนะคันนี้เป็นดีเซล บี สิบ บี ยี่สิบ นะคะเติมได้เลยนะคะในส่วนของตัวช่วงล่างเห็นไหมคะตัวนี้จะได้มาเป็น diff lock ไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น สี่คูณสี่ ที่เป็นหัวเดี่ยวนั่นเองนะคะเราอัปเกรดไฟหน้าแล้วนะคะเรายังอัปเกรดไฟท้ายด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายคันนี้นะคะอัปเกรดเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่เป็นทรงเดียวกันกับ Raptor นั่นเองไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี แบบเต็มดวงนั่นเองค่ะด้านหลังนะคะก็ยังมีคำว่า สี่คูณสี่ ให้นั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระบะท้ายนะคะตัวนี้ก็เปิดปิดแบบง่ายดายเลยนะคะแค่เปิดตรงนี้นะง่ายเลยแล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะปกติแล้วเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นแค่ปั๊มนูนแต่เราอยากให้รถมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็ใส่คำว่า Ranger ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำนะคะส่วนหนังสือตัวอะคริลิกสีดำเนี่ยลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนสีได้นะอยากได้สีไหนแจ้งมาได้เลยนะคะแล้วก็ตัวกันชนท้ายเนี่ยก็เป็นทรงของ Data นั่นเองค่ะกันชน Data คันนี้นะคะบอกเลยว่ามีห่วงลากจูงให้แล้วก็ยังมีตัวไฟนะคะที่เป็นไฟสปอตไลท์เวลาถอยนะคะจะติดขึ้นเวลาถอยนั่นเองมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงที่เป็นโอเมก้าสีแดงแล้วก็เสริมในส่วนของตัวนี้นะคะที่เป็นตัวลากจูงที่เป็นหัวลูกกอล์ฟให้นั่นเองค่ะอุปกรณ์ตัวนี้ซื้อแยกนะถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่ใส่นะคะก็ได้นะคะแต่ว่าใครอยากจะติดตั้งเพิ่มต้องแจ้งนะต้องแจ้งว่าติดตั้งตัวหัวลูกกอล์ฟเพิ่มนะคะแล้วก็ในส่วนของ ภายในเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะคะ ภายในสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเบาะแยกนะเบาะแยกกันเลยนะคะลูกค้าคนนั่งคนนั่งกับคนอ่ากับคนนั่งแล้วเอ้ยผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะคะตัวเนี้ยแยกเวลาการปรับเบาะอะไรเงี้ยแยกกันได้เลยชัดเจนเลยเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็ยังได้หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาให้นะคะเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed ให้นั่นเองนะคะอย่างที่แจ้งไปว่าเป็น สี่คูณสี่ เนาะแล้วตัวนี้จะได้เป็น diff lock ไฟฟ้าด้วยเบรกมือเป็นเบรกมือดึงนะคะแล้วก็ยังมีตัวแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยนะคะเบ็ดเสร็จเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยก็จะมีขนาด แปด นิ้วนั่นเองค่ะแล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วยสามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะแล้วก็ปรับ ลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะตัวนี้จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ให้นั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะด้านหน้าจะตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะคันนี้เนาะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นหัวเดี่ยว STD นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะได้รุ่นนี้นะคะ เอาไปวิ่งนะคะ วิ่งเป็นแบบว่างานเชิงพาณิชย์ หรือเกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปวิ่งงานได้หรือจะต่อตู้ทึบก็ได้นะคะสำหรับสีนะคะมีลูกค้ามีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนั่นเองค่ะ จะมีสีขาวสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสำหรับรุ่นตัว STD นะคะ สามารถโทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเจ๊เอ๋นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ